คือถ้าแม่นั่งตักทรายตรงเนี้ย จะดูกันไปดูกันมาตลอดค่ะ มองแม่ มองแม่ลูก ใครมองใครมอง คือพอแม่อ้อมเอากระบะออกปุ๊บมันก็จะมีที่ว่างไงคะมันก็จะมีที่ว่างเขาก็จะเล่นกันแบบสบายๆทีนี้เนื่องจากนั่นแหละ ที่มันแคบเนี่ยแหละค่ะ ตึ้งอ่ะลูกอ่ะหนูไปดูข้างหลังที่หน้าหลังอ่ะ หลังหมอกหลังเมฆอ่ะ ชอบลงไปคุกในทรายเหรอลูกฮะ นั่ง ดูแม่ตักทราย นี่ ฝั่งนี้ทำไมมันกดไม่ลงก็ไม่รู้ หนูใครหนูใครหนูใคร หนูใครอ่ะหนูใคร แม่จะเก็บของไปล้างไปทิ้งแล้วนะลูกเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก แม่จะเก็บของไปทิ้งไปล้างแล้วนะ นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าแม่ตักทราย คือเรื่องของเรื่องถ้ามันไม่ได้อยู่ในกรงอะนะป่านนี้วิ่งกันเป็นขโมยแล้วล่ะค่ะ เผอิญว่าอยู่ในกรงก็เลยไม่ได้วิ่งกันเป็นขโมย นี่ยังไม่อึ วันนี้ก็คือเอาแต่นอนกันไม่อึไม่อะไรกันได้แต่ฉี่ นะ ใครซนลุงใครซน ได้ยินเสียงแม่อ้อมหรือเปล่าคะ แม่อ้อมนั่งอยู่ข้างๆกรงเนี่ยแหละค่ะ แม่จะเปลี่ยนให้ใหม่หมด เนี่ยกลางวันเขาจะไม่ได้อึกันถ้าอึแต่กลางคืนเนี่ยวันนี้หลับทั้งวันอากาศมันดีเพราะฝนมันตกค่ะ มีแค่นี้เองมีแค่จึงเดียวเอง เนี่ยค่ะมีแค่จึงเดียวเอง เพราะว่านอนกันทั้งวันวันนี้เดี๋ยวถ้าเช้าอาจจะเยอะหน่อยนึง เดี๋ยวถ้ามีกรงใหม่แม่จะให้เป็น2กระบะแล้วเนี่ย นี่ทีนี้กรงมันแคบใส่2กระบะไม่ได้ นั่งเฝ้าค่ะ นั่งดูแม่นี่ นอนดูนั่งดูกัน เสร็จยังแม่เสร็จยัง หมอก หมอก หมอกเอ้ย วาย นี่ เมฆนั่งมองนอนมองอยากให้พื้นที่ตรงนั้นมันโล่งๆไงคะเขาจะได้มองอะไรต่ออะไรคือมันไม่โล่งเรื่องของเรื่องมันมีกระบะทรายวางอยู่ทำให้เขานอนไม่ได้ ก็เลยต้องวิ่งขึ้นไปกันรออีกไม่กี่วันเองลูกหนูก็ได้ของใหม่แล้วค่ะ รออีกไม่กี่วันนะลูกนะได้สบายแล้ว ได้อยู่สบายกว้างๆแล้วอันนี้พวกหนูก็จะนอนกิ้งนอนเกือกจะดูใครทำอะไรก็ได้ข้าง ที่มันก็มีตั้งกว้างตั้งเยอะอะลูกฮะ ใช่ไหม อันนี้พวกหนูก็นอนสบายกันแล้วเนี่ยคันนี้คันนี้ คันนี้คันนี้นะคันนี้นะ คันนี้นะ นะ คันนี้นะฮะ หมอก หมอกเอ้ย หมอก หมอก <laughs> นี่คุณนายลุงคุณนายลุงค่ะ เล่นค่ะ อันนี้แม่จะเก็บของแล้วครับ